ทุกคน ฟังทางนี้ คนนี้เป็นแฟนฉัน ใครห้ามยุ่งเด็ดขาด ได้ยินชัดนะ
นายจะประกาศทำไม ไม่เข้าใจผู้หญิงเอาซะเลย
ทำไมจะประกาศไม่ได้ ก็บอกให้ทุกคนมันรู้ไปเลย ว่าของของฉัน ใครห้ามยุ่ง ไม่งั้นฉันเอาตาย
ก็เธอเป็นแฟนฉันไง
อบเชย ไปทำอะไรตรงนั้น
เธอเป็นแฟนฉัน
อบเชย โดนที่วารังแกเหรอ
รังแกอะไรล่ะไม้ อบเชยเขาเต็มใจมากับฉัน อันนี้มัน กระดุมของใครนะ เดี๋ยวเก็บไว้ให้ดีกว่า ฉันว่าฉันคงไม่ต้อง พูดอะไรมากนะ
อบเชย เธอไปเข้าข้างมันตั้งแต่เมื่อไหร่ มากับฉัน
อืม เป็นสุภาพบุรุษ อย่าบังคับสุภาพสตรีนะครับคุณไม้ อบเชยเขาคง ลำบากใจที่จะตอบอ่ะ เพราะตอนนี้ฉันกับอบเชยตกลงเป็นแฟนกันแล้ว
ฉันไม่ฟังที่แกพูดหรอก จริงเหรออบเชย หมายความว่าไงอะ
ก็หมายความว่า แกมันตกกระป๋องไงไม้ไอ้โง่ ไปกันดีกว่าอบเชย ก่อนที่ฉันจะหมั่นไส้กระทืบหน้ามันซะก่อน
นี่หมายความว่าที่ผ่านมา เธอหลอกฉันมาตลอดงั้นเหรอ
เข้าใจทุกอย่างดีนะ
เออม้าม้าสั่งอะไรเพิ่มไหมครับ
โอ้จะสั่งอะไรเพิ่มอีกอะลูกฮะอาหารเต็มโต๊ะเลยเนี่ย
เท่านี้ก็ได้ครับ
เออขอโทษนะคะ ขอเมนูหน่อยค่ะ
นี่ส้มตำที่นี่อร่อย
เออ ฉันไม่สั่งเพิ่มแล้วค่ะ
น้องครับ ผมขอเมนูเพิ่มหน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไกล อาหารบนโต๊ะนี่อยู่เต็มเลยนะลูก กินยังไม่หมดเลยอ่ะ จะสั่งอะไรเพิ่มอีก
เรายังไม่ได้สั่งของหวานกันเลยนะม้า
เฮ้ย เดี๋ยว ไกล ของข้าวเนี่ยยังกินไม่หมดเลย นี่จะสั่งของหวานมาเพิ่มอีกแล้วเหรอ
ขอใช้ชีวิตที่ฉันมีด้วยศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ